ผมออกจากฝั่งปอยเปตมาเลยนะครับ ฝั่งด่านช่องสะงำมาแล้ว ตอนนี้ผมจะเข้าฝั่งเรานะครับ สรุปแล้วไม่ได้เข้าเที่ยวนะครับ เพราะว่าเมืองห่างไป 15 โล มอไซค์พูดไทยไม่ได้สักคนเลย ผมออกจากด่านตม.มาแล้วนะครับ กลับฝั่งไทยแล้วฮะ กลับฝั่งไทยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ด่านชายแดนช่องสะงำ คือว่าจะเข้าเที่ยวบ้านเขาครับ เมืองมันห่างออกไป 15 โล ถามมอไซค์ 6 คัน ที่อยู่ฝั่งโน้นมันพูดไม่ได้สักคนเลย ของเราก็จะไปขุขันธ์ศรีสะเกษ อันนี้เป็นด่านทหารนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแวะที่ช่องเมืองใหม่ ช่องสะงำ เพราะว่า เนี่ยมีโฆษณาถึงฝั่งนี้เลยโรงแรม สำหรับคนในพื้นที่เขาไม่ต้องใช้พาสนะฮะ ที่เห็นรถรับส่งนี้ก็คือ รับคนจากจุดนี้ แล้วก็ไปเอาใบผ่านแดนที่เมืองใหม่ช่องสะงำ นี่ฮะ ส่วนสินค้าเขาก็ เนี่ยจากฝั่งไทยไป <laughs> เขาก็มีแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วครับ ฝั่งเขาก็มีมา แต่ฝั่งเขา ผมไม่เห็นรถสินค้าที่กลับมาเข้าเมืองไทย มีแต่ของเราออกไปทางเขา เนี่ยครับ เนี่ย ฝั่งโน้นไม่มีการขนส่งสินค้ามาถ่ายที่ชายแดน เพื่อขนกลับเข้าไทย อันนี้เห็นไหมครับ รถ นี่เป็นด่านชายแดนไทย ด่านชายแดนนะ ฝั่งเรา ก่อนไปก่อนจากนะ สรุปแล้วฝั่งโน้นมีคาสิโนนะครับ ทัวร์จะเข้าประมาณ 4 โมงครึ่ง 5 โมง เมื่อสักครู่นี้ผมจะเดินเข้าไปดูเนื่องจากกระเป๋าผมใบใหญ่เขาให้ฝากกระเป๋าก่อน ผมก็เลยไม่เข้าดูเพราะว่าไม่มีคนเลย อันนี้รถมาจากเมืองใหม่ช่องสงำ ก็รับจากเขมรมาจากฝั่งโน้นที่เขามีไฟผ่านแดนไม่ต้องใช้พาสนะครับ เสร็จแล้วก็จะรับคนฝั่งโน้นกลับเข้าไป ก็มีรถโดยสาร ไปฝั่งโน้นเลยนะ มารับไปเลย เนี่ยของเขาซื้อมาจาก เขาเข้ามาตลาดฝั่งเรางงมาก ลองกอง สรุปแล้วเขาก็เที่ยวประจำเป็นไปมาตลาดมั้งครับ เมืองใหม่ช่องสงำ ก็แสดงว่าตรงเมืองใหม่ช่องสงำมันเป็นตลาดใหญ่ๆครับ น่าจะเป็นตลาดการค้าชายแดนต่อไปในอนาคตเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่า แม่ค้าที่นั่นจะเป็นเขมรหรือไทยนั่นเขามาซื้อของนะครับรถคันนั้น ใส่ข้างหลังแบบหนักๆเวลา ออกก็บรรทุกของขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเมืองใหม่ช่องสงามอีกทีนึง อันนี้เป็นที่จอดรถฝากรถนะผมก็แปลกใจว่า ทางนั้นมีคาสิโน รถนี่น้อยนะถือว่าน้อยมาก คนเล่นก็ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวผม เตรียมตัวเดินทาง กลับแล้วครับคงไม่แวะช่องจอมแล้วนะฮะ หรือจะตามรายทางเที่ยวไม่แน่ใจ เพราะผมเป็นห่วงเรื่องรถมันดังนะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับจุดจอดรถนี้ไม่เสียเงิน